ขนมจีนเป็นเมนูเส้นนะคะที่หลายคนชอบทาน ส่วนมากนิยมทานคู่กับน้ำยาน้ำพริกเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทานขนมจีนกับน้ำยาล่ะคะ เราจะนำขนมจีนมาทำเมนูอะไรได้บ้าง คลิปนี้ค่ะ ลักมีเมนูที่แสนอร่อยจากขนมจีนมาแนะนำกันนะคะ ขั้นตอนทำก็ง่ายแสนง่าย แถมวัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วย ทำง่ายอร่อยมาก ใครกินก็ต้องติดใจ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ขนมจีนนะคะ เวลาเราซื้อมาค่ะ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เป็นหัวบางที่ก็เป็นก้อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ ให้เรานำขนมจีนค่ะ ไปล้างน้ำก่อนค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ เราค่อยๆคลี่ขนมจีนค่ะ ที่เขาจับตัวเป็นก้อนนะคะ คลี่ออกให้เขาเป็นเส้นๆค่ะ นี่ค่ะ พอขนมจีนของเราคลายตัวไม่จับกันเป็นก้อนแล้วนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ให้เราพักไปก่อนนะคะ เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้เรานำพริกค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ มาตำค่ะ ปริมาณพริกกับกระเทียมนี่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ตำพอหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ นี่นะคะของเราละเอียดแค่นี้พอละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นนำพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอผัดกระเทียมกับพริกหอมแล้ว ใส่หมูบดลงไปค่ะ เราสามารถใช้เป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะคะ เป็นไก่ เป็นเต้าหู้ หรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ ให้เราผัดจนหมูของเราสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วจะใส่น้ำมันหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน จากนั้นเราก็ตัดด้วยน้ำตาลค่ะ ครึ่งช้อนชานิดหน่อยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันให้น่ากิน ใครไม่ชอบซีอิ๊วดำก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่สีเขียวลงไปนะคะ แล้วจะใส่พริกหนุ่มค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครชอบเป็นถั่วฝักยาวค่ะ ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาขนมจีนที่เราล้างไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องกลัวเละนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นขนมจีนเขาก็ดูดน้ำออกหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เราผัดไปสักพักค่ะ ให้เขาแห้งนะคะ จากนั้นค่ะ พอเขาแห้งดีแล้วให้เราใส่ใบกระเพราค่ะลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดกระเพราขนมจีนหมูสับนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยลองทาน อาจจะคิดว่าเอ๊ะเอาขนมจีนมาผัดกะเพราแล้วมันจะเป็นรสชาติแบบไหน แล้วเส้นจะเละไหม ทีนี้เราต้องลองแล้วนะคะ ลองทำทานเลยค่ะ รับรองอร่อยติดใจ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดแชร์ให้รักด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องลองแล้วนะคะ ผัดกะเพราขนมจีนอร่อยติดใจค่ะ